วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
วัตถุมงคลตัวเนี้ยเป็นวัตถุมงคลที่ ปัจจุบันนี้เราไม่ได้กลับมาสร้างอีกแล้ว ก็คือเราไม่ได้เอาเนื้อนี้กลับมาสร้างอีกแล้ว เนื้อนี้คือเนื้อทองสัตตโลหะ ตามตำราวิชาสายเขาอ้อของอาจารย์ศรีเงินวัดดอนศาลา
ครับ
ที่เรามาสร้างเป็นเนื้อทองสัตตโลหะ ทองสัตตโลหะเนี่ยเป็นวิชาการเล่นแร่แปรธาตุ ของสายเขาอ้อที่เด่นชัดที่สุดก็คืออาจารย์ศรีเงินวัดดอนศาลา
ครับ
ที่ท่านสร้างกิ่งออกมาสร้างรูปเหมือนออกมาสร้างผ้าออกมา
ครับ
มีทั้งสมเด็จปิดตาพระกิ่งพระชัยวัฒน์เนี่ย เป็นเนื้อทองสัตตโลหะ แต่ ก็ยังไม่เข้มข้นเท่าพระเรานะ
อืม
เพราะด้วยที่ว่าเขา ท่านเป็นพระ แล้วก็คนที่สร้างไม่มีทุนทรัพย์ในการใส่ทองคำ
อื
มาก
มครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเนื้อเนี่ย มันก็จะไม่สีสันเหมือนกับพระเรา
ครับ
พระเรานี่จะสีสันใกล้เคียงทองคำมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นนี่ในวิชาเนื้อทองสัตตโลหะเราเนี่ย มันบอกอยู่แล้ว มันใส่ทองคำเป็นเอาทองคำมาผสมกับเนื้อชินวัชรธาตุหรือเหล็กไหลดินเรา
อืม
แล้วก็สร้างมันขึ้นมา เป็นวิชาการเล่นแร่แปรธาตุมีการเอาว่าน ลงไปต้มย้อมเป็นน้ำประสาน มีการเอาผงพุทธคุณที่ผ่านการเขียนยันเนี่ย
ครับ
เอาไปผสมเป็นมวลสารเพื่อเป็นตัวประสานพระให้เนื้อเข้ากัน
อือหือ ครับ
ทำเนื้อให้เข้ากันก่อนแล้วถึงให้เอาเนื้อนั้นมาหล่อเป็นพระอีกที
อืม
เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการสร้างเนื้อทองสัตตโลหะเนี่ยยุ่งยากซับซ้อน
ยุ่งยาก ที่ฟังอาจารย์พูดยุ่งยากมากเลยนะฮะ
ยุ่งยากซับซ้อนและที่สำคัญคือ ใช้ทุนทรัพย์ในการสร้างสูงมาก
สูง ครับ
อย่างเมื่อวานที่ว่าเราออกปิดตา
มหาอุด
มหาอุดนเมฆสิทธิ์อันนั้นเป็นวิชาเล่นแร่แปรธาตุ
ครับ
สายหงสาวดีก็คือสายวัดป่า
ครับ
พระวรรณรัตน์วัดป่าแก้ว
ครับ
ก็เป็นวิชาการเล่นแร่แปรธาตุของสายหงสาวดีคือตกทอดมาจากพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้ว
ครับ
ส่วนอันเนี้ยเป็นวิชาเล่นแร่แปรธาตุของสายเขาอ้อพัทลุง
อืม
ก็คือเป็นการเรียกเอาเหล็กไหลจากในถ้ำต่างๆมาผสมแล้วก็ สร้างขึ้นมาเป็นเนื้อวิเศษ เนื้อที่มีคุณทั้งเรื่องโภคทรัพย์ แบบสุดๆใช่เรื่องเงินทองโชคลาภที่เด่นชัดมาก
โภค โภคทรัพย์
ในเนื้อทองสัตตโลหะ เนื้อทองสัตตโลหะเนี่ยด้วยคุณวิเศษของเนื้อทองเนี่ย
ครับ
ถ้าพกติดตัวมันจะเรียกเงิน เรียกเงินทองอยู่ตลอดเวลาเราเลยสร้าง เนื้อทองสัตตโลหะอยู่ในรูปลักษณ์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
อืม
ที่เราทำมา มีทั้งหมด2อย่าง ก็คือองค์ที่ข้างล่าง ไม่มีรูอุดแต่เขย่าดัง
ฝังเหล็กไหล
ข้างในอุดเหล็กไหล
อืม
กับองค์ที่ข้างล่างเป็นผง และอุดยาจินดามณีวาสนาของสายพัทลุงนะ อันนี้ไม่ใช่สายพระกาบางแก้วนะเป็นของสายพัทลุง
อืม ครับ
อุดเอาไว้
ครับ
เพื่ออย่างที่บอกหลวงพ่อเงินหนุนด้วยวาสนา หลวงพ่อเงินหนุนด้วยอำนาจ
อืม
เพราะฉะนั้นพระเลยมีสองอย่าง
ครับ
ก็คือเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อทองสัตตโลหะ ที่ข้างในฝังเหล็กไหลกับฝังผง
จินดามณี
อุดยาจินดามณี
ครับ
อันนี้เมื่อสมัยนั้นเราให้บูชาเท่าไหร่
1,500
1,500
1,500ใช่ไหมแต่ที่เหลือไม่เยอะนะ
ครับ
เหลืออย่างละ60องค์ใช่ไหมถ้ากับอันนี้ 120องค์เหลืออย่างละ60องค์ถ้าถามว่าโดนแน่
ประมาณ นั้น
ถามว่า
เนื้อไหนดีกว่ากัน
เอาไหนดีกว่ากัน
อืม
เลือกเราเน้นเรื่องวาสนาเงินทอง ก็เอาที่อุดยาจินดามณี
ครับ
เราเน้นเรื่องอำนาจ คงกระพันแคล้วคลาดเงินทอง เอาอุดเหล็กไหล
อืม
ถ้าเราต้องการสองอย่างรวมกันคือเช่าสององค์อย่างเดียว ไม่มีทางที่เอามารวมกันได้
อาจารย์แล้วก็ลูกค้าจะต้องถามแน่เลยว่าทำไม ของฝัง ผงจินดามณีทำไมถึงผิวเนื้อไม่สวยผิวสีดำสีคล้ำ
เนื้อไม่สุก เนื้อไม่สุกเหมือนฝังเหล็กไหลอาจารย์
ใช่แล้ว
อันนี้เนี่ยเราไม่ได้ให้เนื้อมันกลับมาไอ้อย่างนี้คือเราเรียกเนื้อกลับมา เอาไปล้างก็ได้
ล้างได้นะ
เอาไปล้างแล้วจะเสียไหมอาจารย์
ผิวไม่เสียแต่ระวังผงข้างล่างมันจะอุด
ใช่ผงข้างล่างอ่ะ
ผงข้างล่างเนี่ยที่อาจารย์ฝังมันคือเม็ดยาจินดามณีใช่อาจารย์
อ๋อนั่นดิ ใช่
และไอ้ตัวที่อุดไว้อาจารย์ ยาด้วยไหม
ผงยาอะไรอะคะ
ผงไอ้นี่ผงข้างใน ผงหลวงพ่อทวด2497
โอ้โหอาจารย์ใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วก็ไอ้ตรงกลางนี่เป็นเม็ดยาจินดามณีวาสนาเดี๋ยวให้นัดถ่ายดู
อืม
อันนี้เป็นผงพุทธคุณแล้วก็ผงว่าน97ผสมรวมกัน แล้วอุดด้วยยาจินดามณีวาสนา
และเหล็กไหลอาจารย์เหล็กไหลนี่คือฝังคือเหล็กไหลอะไรอาจารย์
เหล็กไหลสุริยันราชา
สุริยราชา
ดีทั้งเรื่องอำนาจ
อืม แล้ววิธีในการที่อาจารย์ทำเนี่ยคือเนื้อสัตตโลหะทั้งคู่แต่เนื้อเหล็กไหลอาจารย์เรียกให้มันกลับเงากลับมาอย่างเงี้ยอาจารย์
ไม่ใช่ก็คือเนื้อเหล็กไหลเนี่ยเราล้างไว้เนี่ยมันจะเหมือนทอง
อ๋อแต่ไอเนื้อนั้นจะไม่ล้าง
ไม่ได้ล้าง
เพราะว่ามันมีเม็ดยาเราอืม
ใช่เรากลัวมันหลุดอันเนื้อเนี่ยจะเหมือนทองเลย
แต่ถ้าล้างแล้วก็จะเป็นสีเดียวกันใช่ไหมคะ
เหมือนกัน
ล้างนี่ล้างไงอาจารย์บอกวิธีได้ไหม ขัดเลยเหรอ
ไม่ต้องขัดนะจุ่มลงไปในไอ้นี่ก็กลับนะ โค้กอ่ะเป๊ปซี่อ่ะ
อ๋อให้มันกัด
อ๋อ
จุ่มลงไปมันก็กลับนะเนื้อมันก็กลับแล้ว
อืม
เพราะว่าเป๊ปซี่ที่มันมีกรด ที่เอาไว้กัดพระอยู่แล้ว
แต่จริงๆมันควรจะล้างไหมอาจารย์จริง
แต่เราชอบดำๆนะมันคลาสสิกดี
ๆดำๆดิคลาสสิก
องค์เนี้ยที่ติดดำๆเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราไม่เห็นข้างหน้านะนึกว่าพระเก่าอ่ะ
อืม
มันเหมือนพระเก่าเลยคือมันกลับธรรมชาติไปเลย
ใช่
อืมใช่
มันไปกลายเป็นพระเก่าไปเลย
เออพระรุ่นนี้สร้างเมื่อปีไหนอาจารย์
ปี52
โห
และในการปลุกเสกอะคะ
พ่อท่านเขียวล้วนๆใช่งานเสกในงานไหว้ครูตลอดเวลาแล้วก็เสกในกุฏิ
พ่อเขียวเป็นคนปลุกเสกให้
พ่อท่านเขียวล้วนๆแล้วก็เราก็เข้าพิธีเสกจากวัดหลายๆวัดด้วยนะ
แต่ตอนนั้นที่รุ่นเนี่ย ต้องพูดเท้าความเองตอนนั้น ที่อาจารย์เคยออกอ่ะ อาจารย์เคยบอกไว้ว่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลานมาเข้าในนิมิตอาจารย์ด้วยใช่ไหมครับที่ให้สร้าง
บอกแล้วไงอย่าพูดเยอะพระไม่มีให้เขานะ
มันอยู่ในช่วงเวลาอาจารย์ <laughs> ยังไงเราต้องให้ความรู้เขา
อาจารย์แล้วมี
พิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์เก่าเป็นหินแกะ
หินพิมพ์เก่าหินแกะ
ใช่พิมพ์เนี่ยมันอยู่ในวัด
วัดไหนอาจารย์
บางคลาน
โห
เป็นพิมพ์ที่อยู่ในวัดบางคลานเป็นพิมพ์เก่า
ครับ ครับ
แล้วก็ เราได้พิมพ์นี้มาเราก็เลยเอาพิมพ์เนี่ยมาถอด
อืม
สันนิษฐานว่าพิมพ์เนี่ยน่า ในยุคนู้นน่าจะ เอามาเพื่อทำพระหลวงพ่อเงิน
อืม
โดยที่ว่าอย่างตามความเชื่อเราที่เราเคยออกไปแหละ
อ่าอ่าอ่า
ว่าเขามาบอกให้เราไปเอาแล้วเราก็ไปเอามาทำ
อืม อืม
แต่น่าจะอยู่ในนี้ด้วยนะ
ฮะ มีอะไรอาจารย์
มีต้นพิมพ์ค่ะ
น่าจะนะแต่
ต้นพิมพ์
อ๋อไม่อยู่
ที่บอกเป็นหิน
ไม่มีไม่ได้อยู่ในนี้ ต้นพิมพ์หินไม่ได้อยู่ในนี้
ต้นพิมพ์แล้วจะให้ไปถอดมาทีอาจารย์หรือยังไงอ่ะ
เราเอาต้นพิมพ์หินน่ะไปให้ช่างถอดเลย
ต้นพิมพ์หินนี่คือมันเป็นหิน
มันเป็นวิธีการสร้าง
หมายความว่าไงจ๊ะต้นพิมพ์หินคือมันเป็นหินเลยอาจารย์
เราดูแล้วน่าจะเป็นพลอยมากกว่า
เฮ้ย
น่าจะเป็นพวก คล้ายๆโป่งคามอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นแก้ว
แล้วเขาเหมือนกับว่าเขาเอามาแกะเพื่อมาพกอ่ะ
อัญมณีเงี้ยอาจารย์ อืม
แต่จริงๆแล้วกรรมวิธีการจะสร้างพระในสมัยโบราณเนี่ยเขาจะหินสบู่มาแกะก่อน
หินสบู่อืม
แกะหินสบู่แล้วก็คือเอามาทำพิมพ์ถอดเทียน
อ๋อแล้วก็เอาเทียนมาห่อ
เพื่อให้ง่ายแก่การเหมือนกันทุกองค์
เอาเทียนมาห่ออีกทีหล่อแล้วก็ถอดบล็อกออกมานี่ก็หล่อได้ละอืม
ใช่ ใช่คือง่ายแก่การหล่อแต่คราวนี้พอเราได้พิมพ์นี้มาเนี่ยเราก็เลยเอาพิมพ์เนี่ย มาทำกับวิธีที่บอกเลยถอดออกมาเป๊ะๆเลย
แต่อันเนี้ยอาจารย์ก็ได้มาจากวัดบางคลานเลยเป็นของเก่าเลยอาจารย์
วัดบางคลาน
เป็นของเก่าเลยอาจารย์อืม
ใช่ เป็นของเดิม
แล้วทำไมอาจารย์ถึงผมอยากรู้จริงว่าทำไมอาจารย์ถึงฝังเหล็กไหลกับฝังเม็ดยาอาจารย์ทั้งที่เม็ดยาเนี่ยมันก็ไม่ได้ใส่หลวงพ่อเงินอยู่แล้ว
เม็ดยาจินดามณีวัสนาเนี่ยเขาอ้อไม่เคยมีใครทำ
แล้วผมถามนิดนึง
ตำรามีแต่ไม่เคยมีใครทำ
มันต่างกับวัดกลางยังไงอาจารย์
ไม่ต่างแต่ชนวนมวลสารวิธีการทำยากกว่า
ยากกว่าวัดกลาง
วัดกลางบางแก้วยากกว่า วิธีการทำยากกว่าสมัยก่อนทำขึ้นมา หมดไปแล้วด้วยมั้งหมดไปแล้ว นานมากสมัยก่อนเราเคยมีการกินยาจินดามณีใต้น้ำนานนานมากหมดไปแล้ว
อ่าโอ้ตอนนั้นนานนานมาก
คราวนี้คือเราเสียดายถ้ากินเข้าไปมันก็เสียดายนะก็เลยมาอุดในพระ
มันดียังไงอาจารย์
เขาว่า คนที่ดวงชะตาไม่ถึงที่สุดอะ ถ้ากินครั้งหนึ่งก็ชีวิตก็จะถึงที่สุด
อืมหมายความว่าดวง
ถ้าเราดวงเราเนี่ย
พุ่งไม่ถึงที่สุด
เราจะรวยสักปีอายุ70อะ
อืม
เรากินเข้าไปตอนอายุ30เราก็รวยแล้วไม่ต้องรอ70
อ๋อเหมือนแบบที่อาจารย์พูดยาพม่ามันเร่งให้มันเร็วขึ้น
มันเร่งให้เร็วขึ้นยาจินดามณีวาสนาคือแนวนั้น
อ๋อ
ของเขาอ้อคือแนวนั้นแล้วก็ยังเป็นยาที่เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน
อ๋อ ยามฉุกเฉิน
ก็อย่างที่คนเป็นลมจะตายแล้วเงี้ย
ฟื้นกลับมาได้เงี้ยอาจารย์
มันไม่หายหรอกแต่กินเข้าไปเพื่อสั่งเสียลูกหลานได้
อ๋อเหมือนที่เขาเล่าว่าตายแล้วกินแล้วฟื้น
ใช่มันไม่ได้กินแล้วหายปุ๊บปั๊บไม่ใช่
อืม
กินแล้วเหมือนกับว่าขอบุญคุณของเทพเทวาที่รักษาในยาเนี่ย
ครับ
เพื่อช่วยให้สั่งเสียลูกหลานได้ไม่ใช่ว่ามีชีวิตรอด
อืมแล้วฝั่งเหล็กไหลอาจารย์ทำไมอาจารย์ถึงฝังเหล็กไหล
สมัยก่อนเหล็กไหลมันหายากมากปัจจุบันนี้หรอกที่เหล็กไหลมันแพร่หลายจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออเนี่ยอาจารย์พูดถึงคำเนี่ยผมนึกอยากรู้ไอ้เหล็กไหลเนี่ยตอนนี้โหเยอะมวยหมดเหล็กไหลเหล็กไหลี
เดี๋ยวเราจะม ไป ตัดเหล็กไหลออกในรายการให้สมาชิกดูว่าของจริงเขาเป็นยังไง
อืม แล้วเหล็กไหลจริงๆมันพุทธคุณเป็นยังไงอาจารย์ หรือว่าเหล็กไหล
ก็มีเทวดาดูแลรักษาอยู่ข้างใน
หรือเหล็กไหลจริงๆแล้วมันก็แยกเป็นหลายประเภทอีกอยู่ดี
มีหลายประเภทเหล็กไหลมีหลายประเภทมีในเหล็กไหลนี่มีเทวดาดูแลรักษา
ทุกอัน
ทุกองค์ก็คือหนึ่งเม็ดก็คือหนึ่งองค์
แล้วทำไมอาจารย์ถึงต้องเลือกเหล็กไหลสุเรนราชามาฝัง
มันเป็นเอกในเรื่องอำนาจ
อืม
ในเรื่องคงกระพันแคล้วคลาดอำนาจฆ่าไม่ตาย
อืม ฆ่าไม่ตาย
ซึ่งหลวงพ่อเงินนี่ตามตำนานก็คือใครใส่ไว้ก็คือคงกระพัน
ถูก
สุดๆอยู่แล้ว
ถูกถูก
เราเห็นคุณวิเศษทางจุดนี้แล้วเราก็อยากจะอนุรักษ์เหล็กไหลไว้ให้อยู่ในองค์พระเพราะพวกที่มีจิตเป็นวิญญาณเนี่ยเขา ต้องการอยู่เพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็ให้อยู่คู่กับพระศาสนาตลอดเวลาเราก็เลยเลือกที่จะมาบรรจุในพระสมัยก่อนอ่ะ
ครับครับ อาจารย์จะถามวิธีปลุกเสกหน่อยครับอาจารย์ชุดเนี่ยพระชุดเนี่ยปลุกเสกยังไงบ้างพิธีไหนบ้าง
ตามความเชื่อนะ
ครับ
เชิญหลวงพ่อเงินลงมาเสกก่อนคนแรก
อ่า แปลว่าอาจารย์พูดเหมือนตรงครั้งที่แล้วที่อาจารย์บอกว่าครั้งอ่ะอืม
ตามความเชื่อนะเชิญหลวงพ่อเงินลงมาเสกให้ตัวท่านเองก่อนคนแรก
พอหลวงพ่อเงินลงมาเสกเองคนแรก
ใช่เชิญลงมาแล้วก็ ให้พ่อท่านเขียวเสกแล้วก็ผ่านพิธีครูบาอาจารย์หลายๆคนเสกและสุดท้ายกลับมาเชิญหลวงพ่อเงินเสกอีกครั้ง
ที่อาจารย์เคยบอกว่าใครหาหลวงพ่อเงินเก่าๆไม่ได้ไอเนี้ยแทนได้แน่นอน
ให้หานี่เลย รับประกันว่าพุทธคุณไม่หนีกันเลย แล้วก็จากที่เคยออกไปก่อนหน้านี้
อืม
คนที่เอาหลวงพ่อเงินรุ่นนี้ไปแฝงมีประสบการณ์ทุกคน
ถูก
จนถามหาแต่เราก็ไม่เอากลับมา
ถูก ถูก
เพราะมันมีแค่นี้เหลือแค่นี้ตั้งใจจะเก็บไว้นานแล้วเพื่อมาเปิดร้านใหม่
อืม ครับ
แล้วพอดีเราเปิดร้านมันตระสยามบนพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น3ร้านใหม่
คนก็เลยมาเช่า
แล้วก็เปลี่ยนรายการมาเป็นมันตะด้วย
ครับ
คนเราก็เลยมาแล้วก็เนี่ยให้เช่าเลย
อืม แต่ว่าไม่มีคาถาไม่มีอะไรใช่ไหมอาจารย์
ไม่มี
ครั้งที่แล้วก็ไม่มีคาถาครั้งนี้ก็ไม่มีใช่ไหมอาจารย์
ไม่มี ไม่มีคาถา
แต่ว่าพวกเนี้ยต้องพกสูงเพราะเป็นรูปหลวงพ่อเงินแต่ว่าอาจารย์มั่นใจขนาดว่า
เอาหลวงพ่อเงินอ่ะ ใช่
แทนบางคารองค์เก่าได้เลย
อันนั้นแท้ป่ะ
ก็ไม่รู้
อันเนี้ยแท้
<laughs> แต่อาจารย์อันนี้ที่อาจารย์พูดเนี่ยผมถามนิดนึงคือ ที่อาจารย์พูดคือแล้วแต่ความเชื่อเพราะอาจารย์เป็นคนไม่อยากจะพูดเรื่องนี้ คือตามความรู้สึกอาจารย์คือหลวงพ่อเงินลงมาเสกเองนะใช่ปะ
ก็มั่นใจอ่ะ มั่นใจว่าหลวงพ่อเงินลงมาเสกเองแน่นอน
มั่นใจเลย
มั่นใจด้วยตัวเราเองนะเรามั่นใจ ว่าพระชุดเนี้ยหลวงพ่อเงินลงมาเสกเอง
นี่เท่ากับว่าหลวงพ่อเงินมาเสกสองพิธีเลยเปิด
เปิดกระปิด
ปิดแล้วช่วงระหว่างนั้นหลวงพ่อท่านเขียวปลุกเสก
ก็พ่อท่านเขียวแล้วก็ครูบาอาจารย์หลายๆรูปจันเกลื่อนก็เสก
จันเกิดนี่นะ
เกลื่อนพระประดูหมูก็เสกมีรูป
โอ้โห
แล้วจานทองอะคะ
จันทองไม่ได้เสก
อาจารย์เขาไม่ได้เสกแค่อาจารย์
แต่ชนวนมวลสารที่เอามาสร้างมีแผ่นยันอาจารย์ทองวัดสำเภาเชย
คือหมายความว่าแผ่นยันคืออาจารย์ก็จะให้ อาจารย์
อันนี้ไม่ได้เอาเนื้อโรงงานมาทำเอาเนื้อชนวนมวลสาร
อืม อืม
ก็คือเราเอาทองสตาโลหะไปรีดเป็นแผ่น
ใช่
แล้วไปให้ครูบาอาจารย์ลงยัน
อ๋ออาจารย์รีบเป็นแผ่นก่อนแล้วให้ทุกคนลงยัน
แล้วเอาเนื้อที่เป็นแผ่นยันมาหลอมนะ
งี้ก็แปลว่า พ่อท่านเขียวอาจารย์แน่นอน
เอาโอ้โหธนบัตรเกจิจารย์3 ชั่วโมงไล่หมดนะ
หุย
เยอะ3 ชั่วโมงไล่ไปหมดหรอก
อาจารย์ยศกับ สัก สี่ห้าองค์ก็ได้อะ
ก็ใต้ดีหมดเลยถ้าใต้นี่ก็คือตั้งแต่จานหวานสะบ้าย้อย
ใต้หมดเลย โอ้โห
หวานลานควายแก้วซาเมาะ
โอ้โห
จานเกลือน
สุกตุยงจานเกลือไม่มี จานเกลือนไม่มีจานเกลือนไม่มีแผ่นยันแต่จานเกลือนเป็นคนเสก
อาจารย์เกิดเสกให้แต่ไม่ได้เขียนยันให้อืม
ไม่ได้เขียนยันไม่มีแผ่นยันจานเกลือนแต่จานเกลือนเป็นคนเสกนะ
อืม อืมอืม
ไม่เนี่ยเห็นไหมไม่มีโกหกไม่ได้เขียนก็ไม่ได้เขียน
ไม่ได้เขียนแต่เสกให้
ใช่อาจารย์แก้วซาเมาะแก้วสะพานไม้แก่นเขียนหลวงพ่อดำตากใบยันมีเขียนคือมรณภาพแล้วจันทองนี่หลายแผ่น
โอ้โห คือหา ให้ได้อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
สมัยนั้นรู้จักใครคือให้เขียนหมดอะ
แล้วอาจารย์ก็เอา
แล้วก็บอกว่าจะมาสร้างพระ
คือแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็เอามวลสารทั้งหมดมาหลอม
มาหลอมทำเป็นเนี่ย
แล้วก็ทำเป็นช่อขึ้นมาอันนี้เป็น
ไม่เอาเป็นแผ่นๆเลยแล้วมาหลอมก่อนแล้วมาทำช่อนี่เลย ก็คือหลอมเป็นน้ำเสร็จก็มาเทเลย
เทเป็นช่อเป็นช่ออาจารย์ตัดเสร็จแล้วค่อยเข้าพิธีอาจารย์
ใช่ ก็เนี่ยแต่งเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้แล้วก็เอาเข้าพิธี เสกอีกที
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจ กอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ